ก็เปิดตัวสีสันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Yamaha X-Max สามร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง โดย Yamaha Motor ประเทศไทยนะครับ เปิดตัว X-Max สามร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง มีอยู่สี่สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีเขียวล้อแม็กสีทอง สีแดงล้อแม็กสีดำ สีขาวล้อแม็กสีดำ แล้วก็สีน้ำเงินล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ ราคาแนะนำนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมนะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์ Blue Core สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ยี่สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เป็นเครื่องยนต์ single overhead camshaft เสื้อสูบแบบ DiASil นะครับทำให้เครื่องยนต์มีความแรง ความประหยัด แล้วก็ความทนทานในการใช้งานนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีมาให้เหมือนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นก็คือมีดิสเบรกหน้าหลัง เอ บี เอส พร้อมทั้งระบบ Traction Control มาให้ ส่วนฟีเจอร์เด่นๆนะครับ ก็จะยังมีมาให้เหมือนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นก็คือไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟ ดี อาร์ แอล เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็โช้คหน้ามีขนาดใหญ่ ขนาดถึง สามสิบสาม มิลลิเมตร มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Smart Key System แถมมาให้นะครับ ทำให้มีความสะดวกสบาย ไม่ต้องเสียบกุญแจขณะสตาร์ทหรือว่าดับเครื่องยนต์นะครับ ถังน้ำมันมีขนาดใหญ่ถึง สิบสาม ลิตร พร้อม U-Box ใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถจุหมวกกันน็อกเต็มไปได้ สอง ใบนะครับ เรือนไมล์เป็นแบบ multifunction digital meter นะครับ ให้ความสะดวกสบายแล้วก็บอกฟังก์ชันทุกอย่างครบครัน มีช่องชาร์จแบตมือถือมาให้ขนาด สิบสอง โวลต์ พร้อมช่องเก็บของด้านหน้านะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับใน X-Max สามร้อย โดยในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมตัวจริงที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องสมพงษ์สตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ